เดี๋ยวมาวันนี้มาพูด คลิปวิดีโอสั้นๆนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับพวกคอย พวกการจุดระเบิดของ E-Car 4G 15 หรือระบบรุ่นอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับ จานจ่ายนะครับ เกี่ยวกับพวกชุดจานจ่ายนะครับ ที่เสียกันบ่อย ที่เป็นกันเยอะที่อาการที่ผม ทำให้ลูกค้าไปหลายๆคัน หรือ ปัญหาที่ยอดฮิตนะครับ ก็หลักๆเลยนะ อาการที่เสียพื้นฐานนะครับ 1 คอย นะครับ คอยที่อยู่ในกะลาเนี้ย จานจ่ายเนี้ยมันจะอยู่ในเนี้ยนะครับ ต้องรื้อออกมานะครับ ต้องรื้อออกมานะครับ ถึงจะเห็นคอยตัวเนี้ย1ตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ อีกอย่าง ก่อนที่จะเจาะลึกข้างในนะครับ ก็จะมีหัว router นะครับ หัว router นี่ อันนี้ของ CK2 นะครับ เครื่อง 4G 15 นะครับ ตัวท้ายเบนซ์ ก็หัว router อาการที่ผมเคยเจอนะ 1สตาร์ท ไฟไม่ออกสายหัวเทียนทั้ง4หัวนะครับ ไม่ออกสายหัวเทียนทั้ง4หัว แต่ออก คอยตัวนี้นะครับ ลองไป test ลองทำกันดูนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็หาสายไฟเอามาแหย่ แล้วก็สตาร์ทเครื่องดูดิว่าไฟมันออกไหม ถ้าออกก็แสดงว่า หัว router ตัวนี้เสียนะครับ อาการหัว router เสียนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาการหัว router เสียก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มาอีกอย่างหนึ่งนะครับกะลานะครับ เสากะลาที่แตกร้าวนะครับ จะมีเสาที่อยู่ข้างในเป็นติ่งขึ้นมานะครับ เสาจะแตกร้าว อาการเนี้ยสตาร์ทติดนะครับ แต่ขับไปบางทีก็มีอาการสะดุด นะครับ สะดุดเครื่องเดินไม่เต็มสูบ หรือมีกระตุกกระตักกระตุกกระตักอะไรประมาณนี้นะครับ กะลานะครับ กะลากับหัว router นะครับ แล้วก็อาการที่เสียเลยก็จะเป็นคอยนะครับ คอยร้อนๆแล้วดับนะครับ ร้อนๆแล้วดับนะครับ อาการของคอยนะครับ ร้อนแล้วดับ เย็นสตาร์ทติดนะครับ ก็ลองไปสังเกตกันดูนะครับ 3 อย่างแล้วนะครับ หัว router นะครับกะลาก็สตาร์ทติดอยู่ นะครับ สตาร์ทติดอยู่นะครับ แต่มีอาการสะดุด อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ อาจจะดับกลางอากาศไปเลยนะครับ พวกคอยตัวนี้นะครับ คอยที่อยู่ในจานจ่ายนะครับ ส่วนใหญ่ จะไม่เจอของแท้แล้วครับ อาจจะเจอของอะไรที่ เทียบนะครับ อาจจะใช้ไม่ทนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำ เป็นคอยแยกให้ลูกค้านะครับ จะใช้ทนกว่านะครับ คอยแยกคอยโตโยต้าเก่าแท้จากเชียงกงแน่นอนนะครับ คอยพวกนี้มันเป็นอยู่ในคอยเครื่อง J นะครับ ตระกูลเครื่อง J ตระกูลที่เขาทำ พวก คอยนอกนะครับ บ้านเราจะไม่มีนะครับ ไปหาดูได้เลย รุ่นไหนก็ไม่มีนะครับ นอกจากคอยโตโยต้าคอย หลังเต่าคอยพวกนี้ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ผมรับประกันให้ลูกค้าได้เลยนะครับ สบายสบายนะครับ 2-3 ปีสบายสบายไม่มีอู้ไม่มีพังง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำกะลาไว้ดีๆหน่อยนะครับกะลา ทำให้ได้มาตรฐานอย่างที่ผมทำไว้นะครับรับประกันงานจบนะครับขอแยกใช้ยาวใช้ลืมแล้วก็บวกกับหัว router ของแท้หน่อย แล้วก็สายหัวเทียนดีๆสักชุด นะครับอันนี้ของเครื่อง 4G 15 นะครับ ตัวท้ายเบนซ์ เครื่อง 4G 15 จะคนละแบบนะครับจะคนละแบบ part number ก็คนละตัวนะครับ part number ก็คนละตัวนะครับ part number ก็คนละตัวนะครับ ก็ จานจ่ายก็คนละทรงสามารถจะมาใส่ 4G 15 ได้ไหมใส่ได้นะครับก็สลับการจุดระเบิดสลับสายหัวเทียนเอานะครับแล้วก็มาสลับสาย ไฟกันใหม่นะครับก็เรียงกันให้ถูกนะครับใส่ได้นะครับถ้าใครมีความสามารถพอนะครับช่างที่มีความสามารถพอก็ใส่ได้นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะหาเป็นตรงรุ่นดีกว่าครับไม่ได้มานั่งปวดหัว นะครับอาการที่เสียก็อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็หนักสุดนะครับ หนักสุดก็จะเจอบ้างนะครับแผ่น CDI อาจจะเจอแค่ไอ อะไร ไม่แท้นะครับส่วนใหญ่ที่เจอนะอะไรไม่แท้อาการที่มันเสีย นะครับถ้า ของแท้นะครับ จะเป็นโลโก้มิตซู หรือจะเป็น ตัวไดโอด ตัวเขาเรียกว่า capacitor ตัว เขาจะอยู่อย่างนี้เลยตัวใหญ่ๆเลยครับจะเป็น3ขาเขาเรียกว่า ไม่มั่นใจนะครับผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน จะ3ขาตัวใหญ่ๆเลยนะครับนั่นคือของแท้ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับ อาการที่เสียลองไปไล่กันดูนะครับอาจจะเป็นชุดสายไฟอาจจะเป็นอย่างอื่น นะครับผมเจอเยอะมากนะครับปวดหัว อาการที่เสียอย่างที่บอกนะครับลองไปแก้กันดู ลองไปวิเคราะห์งานกันดูอันนี้เนี่ยดูของนะครับ แผ่น CDI หรือของแท้หรือติดจากรถมันจะเป็นโลโก้มิตซูแบบนี้เลยนะครับดูเอานะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ของรถลูกค้านะครับมาให้ผมเปลี่ยนซีลจานจ่าย ผมก็มีเวลาสักนิดนึงนะครับนี่เห็นดูนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ของมิตซูของแท้นะครับจานจ่ายลูกนี้แท้นะครับแท้แม้กระทั่งคอยนะครับแต่คอยแท้ก็มีอายุการใช้งานนะครับคอยเนี้ย เวลาวิ่งไปแล้วเวลากดคันเร่งหรือมีอาการเสียงเคกหรือเร่งไม่ขึ้นเนี้ยคอยเริ่มเสียนะครับ คอยเริ่มเสียหรือว่ากระทืบแรงๆไฟจ่ายไม่ดีเร่งไม่ขึ้นเนี่ยคอยตัวเนี้ยเสียก็เป็นไปได้นะครับ คอยข้างในก็เป็นไปได้ลองไปสังเกตกันดูนะครับอาการเครื่องสะดุดก็เป็นได้หลายอย่างนะครับอย่างที่ผมบอกหัวเทียนสายหัวเทียนคอย นะครับหัว router เวลามันหมุนอยู่ในกาลานะครับมันจุดไม่แรงมันจุดไม่เสถียรนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์งานกันดูขนาดมันหมุนอย่างเงี้ย นะครับ ไฟมันออก ไม่แรงนะครับ ที่คอยเสียนะครับ ผมรับประกันงานของผมนะครับ อันนี้จบ งานมีรับประกันถ้าไม่ดียังไงก็มาแก้กันได้นะครับ คอยแยกนะครับ ผมทำส่วนใหญ่ผมจะทำคอยแยกทั้งนั้นนะครับ ไม่เอาคอยแบบนี้มาใส่ให้ลูกค้านะครับ ไม่มีเพราะว่าผมเคยลองแล้วมันใช้ไม่ทนนะครับ คอยพวกนี้มันใช้ไม่ทน ผมเห็นลูกค้าหลายคันแล้วเอามาใส่ นะครับ ไม่นานมันก็จะกลับมาอีกมาเป็นอีกนะครับ อาการที่สตาร์ทไม่ติด นะครับ อยู่ๆก็เครื่องดับไปเลย อยู่ๆก็ไฟไม่ออกนะครับ พวกคอยแยกเนี้ยรับประกันว่าใช้ยาวกว่าทนกว่านะครับ เราก็ต้องวิเคราะห์งานให้ได้นะครับ ว่าอะไรมันเสียข้างในในจานจ่ายยกลูกเนี้ย คุณวิเคราะห์ได้ไหมว่าข้างในอะไรมันเสียบ้างนะครับ ผมนี่พยายามวิเคราะห์พยายามทำให้ลูกค้าเวลาวิจัยนะครับ ว่าอะไรมันเสียกันแน่หลักๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีหัว router นะครับ มีคอยเนี่ยคอย ส่วนใหญ่จะเจอของไม่แท้มันก็เลยไม่ทนนะครับ แล้วก็แผ่น CDI ตัวนี้ แผ่นแท้ นะครับ แผ่นแท้ผมบอกได้เลยนะครับ แผ่นแท้สัญญาณ เปลี่ยนคอยแล้วไฟไม่ออกนะครับ เปลี่ยนไฟแล้วไฟไม่ออก แล้วเอาคอยแยกไปใส่ สตาร์ทติดวิ่งได้ ถ้าพูดถึงแผ่นแท้นะ ลองไป วิเคราะห์กันดูนะครับ ถ้าสัญญาณยกหัวฉีดอ่ะ มันยังยกอยู่ เอาคอยแยกไปใส่ครับ รับประกันงานจบแน่นอนนะครับเพราะผมเคยลองมาหมดแล้วนะครับ พวกเนี้ยผมก็เลย ไม่เล่นเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ คอยที่อยู่ข้างในอ่ะ มาเล่น คอยแยกดีกว่านะครับ ทนกว่าดีกว่าเสถียรกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกนะ เปลี่ยนข้างในออก เปลี่ยนข้างในแล้วยังสตาร์ทไม่ติดแต่สัญญาณหัวฉีดยังยกอยู่ เอาคอยแยกไปใส่ รับประกัน ไฟออกแน่นอนนะครับ เพราะผมเคยเจอมาหลายเคสหลายคัน นะครับ รู้ได้ไงว่าสัญญาณข้างในแท้จะเป็นโลโก้มิตซูนะครับ ตีตาไว้เลยนะครับมิตซูนั่นแหละคือแผ่นแท้ แล้วก็อีกอย่างนึงจะเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ เขียนไว้เลยมิตซูนะครับ ก็ลองกันดูนะครับสัญญาณหัวฉีดยังยกอยู่นะครับ เอาคอยแยกไว้ใส่ รับประกันงานจบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหัว router นะครับ หัว router ไฟออกคอยแยกแล้ว แต่ไม่ออกสายหัวเทียน ก็หัว router เสียเจ๊งนะครับ ผมก็เคยเจอ นะครับ สัญญาณ ไฟออกคอยได้ แต่ไม่สามารถออกทั้ง 4 หัวได้ หรือออกไฟไม่แรงนี่แหละครับ หัว router นะครับ เสียนะครับ งงสิ งง ลูกค้าหลายๆ คนงงทำไมออกคอยได้ทำไมไม่ออกสายหัวเทียน นี่แหละหัว router ก็เสียได้ ไม่ใช่ว่าหัว router ไม่เสียได้นะครับ อย่ามองข้ามเพราะผมเจอมาเยอะ โอเคครับ ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ